เบอร์3ส่งผู้พิการทางสาย
เบอร์1ส่งคนพิการทางสายตาเรวดีซอย 57 ไป
เบอร์
10ส่ง VIP เป็นอะไรนะ มันระบุว่าเป็นอะไรผมอ่านไม่ออกเป็นอะไรเราเป็นอะไร
คนพิการบัตรคนพิการ
ถูกแล้วมันเป็นอะไรตรงไหนจะได้บอก
25ครับส่งผู้พิการทางสายตาครับเร็วดี57
อ้าวไอ้ศูนย์อาจารย์นนท์ได้ปะเนี่ย